สวัสดีค่ะ วันนี้ลิลลี่ จะเป็น คนไทยแท้ๆนะคะ เมนูวันนี้ลิลลี่จะทำพะแนงเนื้อนะคะ ค่ะวันนี้ขอเป็นคนดังไฟอีก หนึ่งวันนะคะนี่คือ หัวกะทินะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะวันนี้มี มะเขือพวง น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูดหั่นฝอยพริกชี้ฟ้าหั่นฝอย พริกแกงพะแนงเนื้อนะคะ ลิลลี่เพิ่มรสชาติ แบบเข้มข้นขึ้นมาด้วย หอมแดงกระเทียม คลุกตามไปด้วยนะคะจะทำให้ พะแนงเนื้อมีรสชาติ แซ่บนัวขึ้นนะคะมีน้ำปลา นี่คือ เนื้อหมู ที่ต้ม กับน้ำกะทิไว้เรียบร้อยนะคะเพื่อความสุกนุ่มนะคะ ค่ะเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันนะคะ ตามด้วยพริกแกง ค่ะเคี่ยวพริกแกงกับหัวกะทิ ไปเรื่อยๆนะคะ เติมหัวกะทิลงไปอีกค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เพื่อละลายนะคะ คือน้ำตาลปี๊บนะคะ จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อหมูลงไปค่ะ เป็นเนื้อหมูที่ เคี่ยวกับน้ำกะทิไว้เรียบร้อยนะคะ จึงไม่มีปัญหาถึงความสุกนะคะ เติมหางกะทิลงไปนิดนึง น้ำปลาค่ะ ค่ะใบมะกรูดหั่นฝอยพริกหั่นฝอยลงไป มะเขือพวงลงไป เป็นว่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็ยกลงค่ะ แซ่บมากแซ่บมาก หอมมากๆ ค่ะยกลงเรียบร้อยนะคะ น่ากินมากมากค่ะ ชิมดูแล้วนะคะ แทบไม่ได้เติมเสริมอะไรเลยค่ะ ฝีมือขั้นเทพค่ะ ค่ะ ฝอยไทยจนแกงสุกเนาะค่ะเนาะ จังไดก็บ่คือภาษาบ้านเฮาหรอกเนาะค่ะเนาะ บอกภาษาบ้านเฮาคักกว่า ค่ะนี่คือ พะแนงเนื้อนะคะ พอดีพอดีแทบไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะหมอหมักผงนัวคือดิ้งหลีนี่ก็แทบบ่ได้ใส่นะคะ ยังบ่ได้ใส่ ก็แซ่บมากๆนะคะ หน้าตาสวยงาม งามกว่า เห็นเป็นคนผู้หายก็ ทำอาหาร หน้าตาดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปกินกันค่ะ ค่ะ พะแนงเนื้อนะคะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ กินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ วันนี้ กินน้ำเปล่าค่ะ ร้าน น้ำปั่นหยุดดำนาสองมือเนาะค่ะ นี่รู้สึกว่าแขนขาแห้งอ่อนนะ บ่มียาดูบ <laughs> แซ่บแซ่บ ค่ะทำกินปีละเทื่อนะคะ ปีละครั้งนะคะ ตอนปีที่แล้ว มีงานแต่งหลายเนาะค่ะเขาเจ้า จัดโต๊ะจีน มีเจ้าหนึ่ง ที่โต๊ะจีน เจ้าหนึ่งพะแนงเพิ่นแซ่บแซ่บเนาะค่ะ ถ้าว่าเจ้านี่ มางานยามใดยิ่งดี ลูบท้องไว้ท่าเลยค่ะ แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อ พะแนงเนื้อ จากนี้ไป เราจะอ้วนไปด้วยกัน <laughs> ไผบ่ได้กินน้ำก็อย่าเครียดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ทำไม่เยอะ แต่เก่าเฮ็ดแล้วก็แถวซอยนี่ไปแจกแล้วค่ะบ้านละถ้วยละถ้วย ทำนิดนึง แหน่ ลืมพูดไทย <laughs> กินอาหารไทยๆก็ต้องพูดไทยๆนะคะ เคยมีคนชมค่ะว่าลิลลี่พูดไทย เพราะมาก <laughs> เสียงใสเหมือนสาวซาวปลายคุณบอก ซาวไปว่า20นะคะ 20กว่า ปลายก็กว่า23 24 25แซ่บค่ะ เขาเฮีย มีคน เว้าขวัญได้เขาเฮียปาก ไผน้อเว้าน้อ เว้าดู ใส่กับเยอะๆค่ะตอน ลงหน้าชั่งน้ำหนัก 58 59คนเขาเบิ่งตาชั่งให้เขาว่า59ยิ่งดีก็เถียงเขาว่า58เขาก็เลยว่า58กับ58ค่ะพ่อมื้อนี้นะคะชั่งเบิ่ง เหลือ55นะคะ ก็พอเมื่อยเมื่อยก็เมื่อยเนาะค่ะ น้ำหนักลดหลาย น่ากินมากๆค่ะ ค่ะสำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะทุกการรับชมทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ นะคะ เดี๋ยวรีบตามไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ